เจ้าสบายดี มื้อนี้เราจะมาเบิ่งสถานที่ อ่า เต่างอยเนาะ เป็นอีกส่วนหนึ่งของอยู่ในจังหวัดสกลนคร และก็เป็นที่รู้จักกันมาก มากหลาย เพราะว่า จินตหรา พูนลาภได้มาร้องเพลงอยู่สถานที่นี้เนาะ ก็เลยเป็นที่โด่ง โด่งดัง นี้เราจะมาเบิ่งบรรยากาศช่วงโควิดว่า จะมีคนน้อยหลายปานใด แต่ก็ยังบ่มี เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดเนาะ แต่ก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวอยู่ แต่ก็บ่หลายปานใด เห็นว่าก็มี เต่างอย แม่นเต่างอย จากนั้นก็จะเบิ่งรอบรอบเนาะ มีหยังแหน่
อายุมั่นขวัญยืนเนาะแม่เนาะว่ามันเจ็ดสิบแปดสิบแล้วบ่
พี่น้องสาธุครับ นาถึงพญาเต่างอยแล้วก็บูชาเลยเด้อเพียงตามแต่กำลังศรัทธา นะครับ
รอบรอบก็จะมีพญานาค
หลังจากพญาเต่างอยจบแล้ว
แล้วก็เต่า ที่เขาเจ้าซื้อมาไว้บูชา
ได้พรแล้วมาเด้อนะแวะก่อน
เป็นจำนวนหลายเลย
จะกลับเดินทางกลับบ้านก็ขอเชิญแวะ
เต่าน้อยน้อย เต่าน้อยเต่าใหญ่
ทำบุญเป็นเจ้าภาพ ทอดผ้าป่าสามัคค
ก็จะเอามาวางไว้ บริเวณรอบรอีบสระ
เพื่อสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่
ของพญานาค
กับพ่อพญาเต่างอยสร้างเพื่อ
เต่า
ให้ผู้คนกราบไหว้
เต่าเงินเต่าทอง
สร้างเพื่อศาสนา นะครับ ดังนั้น บอกแล้วต้องได้ ช่วยกันบุญ
พญาเต่างอย
ตามแต่กำลังศรัทธาเด้อ ป่าไว้เนาะ ขอยอดผ้าป่าไว้เพื่อ
ก็เป็น
สร้างพระพุทธรูป
สถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดสกลนครเนาะ ที่ว่ามี
ผ้าป่าที่จะทอดถวายนี่สามสิบเอ็ดพฤษภาคม
ผู้คนแวะเข้ามา มาชมมาเที่ยว
เอาถ่ายรูปหรือยังอะเนี่ยนะถ่ายหรือยัง
วันที่หกสิบสามหรือหกสิบสามนะหกสิบห้า
มันไม่มีอะไรที่ถ่ายอ่ะ
ก็บ่มีหยังหลายเนาะ
นะครับ
มีแต่
ที่วัดทะเลเมือง
มาถ่ายเต่านี่
เต่าพญานาคที่ว่าตั้ง
นะครับในช่วงเช้า นะครับดังนั้น
รอบ
จึงให้ขอ
แล้วก็มีเต่าน้อยน้อยเรียงรายกัน
นะครับเรียนบอกบุญเทียบเชิญชวน
บริเวณรอบรอบสระ
ให้พี่น้องทั้งหลายนะครับได้ร่วม
อืม
คนก็จะบ่หลายปานใดเนาะ
ต่อยอดพระป่าไว้ตามแต่กำลัง
อ๋อไปชื่อ
ก็มี
ศรัทธา
เต่าจริง
ประมาณนี้
คือรูปองค์ใหญ่
ไม่ไม่ อดีตชาติที่เป็น
ครับ
แต่ว่าระยะช่วงโควิดนี้ก็
พุทธสัตว์โพธิสัตว์เกิดเป็นเต่าชื่อ
ตามแต่กำลัง
คนเขาเจ้าก็เข้ามาบ่หลาย
ชื่อว่า
หรือว่าท่านต้องการอยากจะได้วัตถุมงคลพญาเต่างอย
อืม โกนาคามะ ถ่ายกี่รูป
วัตถุมงคลพญาเต่างอย
สองลูก ไม่ค่อยมีอะไร
นะครับราคา
มี
อ่ะแค่
เริ่มต้น
คนมากราบสัก
เต่าอ่ะ
ตั้งแต่สี่สิบเก้าบาท
การะบูชาเนาะ
แค่เต่าไง
อยากแค่แบบอยู่มันก็ไม่
ของปราสาทก็บ่มี
จนถึงสาม
ค่อยมีอะไรก็มันมีแค่
หยังหลายมี
ร้อยเก้าสิบ
เต่าไปถ่ายตรง
ดอกไม้
เก้า
สะพานเหล็กปะ
เทียนเท่านั้น
หืม
ไปถ่ายสะพานเหล็ก
นะครับ
สะพานเหล็กทะเล
เชิญได้เลย มาเช่าบูชาเพื่อไปบูชาที่บ้านเช่าบูชาเพื่อไป
รอบๆบริเวณอ้อมข้างก็จะเป็นซุ้มเป็นเต็นท์
ฝากญาติพี่น้อง
ให้เขาเจ้าเช่าที่ขายของ
ฝูงฝาก
สิ่งของต่างๆแล้วก็เป็น
ลูกน้องฝากเจ้าฝากนาย
ไอ้คิวคิวก็มาถ่าย
ที่สถานที่ถ่ายรูป
ครับ
นี่
ซุ้มนั่งพักเย็น
อันนี้ออนซอนออนซอนนี้ก่อนให้เราเขารู้
เชิญนะครับท่านที่ใดท่านใดที่จะ
แล้วก็จะมี
เดี๋ยวไอ้
ทำบุญ
สะพานข้าม
ท่านใดที่ เช่าบูชาวัตถุมงคลพญาเต่างอยก็ได้
ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเนาะ
นะครับหรือจะไหว้พญาเต่างอยก็เข้าบูชาธูป
ก็จะนั่งข้างซุ้ม
ถ่ายพญานาคบ่
เทียนก่อนเป็นอันดับแรก
ซุ้มขาย
ถ่ายพญานาคบ่วันนี้พูด
ของ
นะครับเทียนเป็นอันดับแรก
ขายเครื่องที่ระลึก
ลำดับต่อไปก็ครับนะครับก็ไป
มันเซลฟี่
บูชาชุดน้ำแดงแตงกวาผักบุ้ง
มันเซลฟี่
อันนั้นของกินพญาพญาเต่างอย นะครับ
จะย่างไปเบิ่งรอบๆเนาะ
พญาเต่างอยมักมากินอันนี้ นะครับมาตั้งแต่ไหนแต่ไรหยังน้ำแดง แตงกวาผักบุ้งกล้วย นั่นแหละคือของพญาเต่างอยมากิน
มีหยังแหน่
ร้อยเก้าสิบโลนะครับ
นี่ เป็นซุ้ม
ดังนั้น
ไว้นั่งถ่ายรูป ไว้นั่งพักเซา ตอนช่วงอากาศร้อนร้อนนี้เนาะ เขาก็จะเฮ็ดเป็น รูปเต่า รูปนั้นรูปนี้เนาะ ไปให้คนเขาเจ้ามาถ่าย นี่แม่นลำน้ำพุง
แล้วคุณอยากซื้อใช่
นี่ที่เราจะย่างข้ามไปนี่เนาะ ที่เขาเจ้าเฮ็ดสะพานข้ามไปนี่เป็นแม่นลำน้ำพุงเนาะ เต่า แล้วก็จะมีพญานาค บรรยากาศ งามอีหลีเนาะ สดใส ร่มเย็น แคมน้ำ
<laughs> ผู้กำกับสั่ง ผู้กำกับสั่งให้นั่งตรงนั้นแหละข้างเต่านั่นแหละ
นี้ ขัวย่างข้ามก็จะมีพญานาคอยู่สองตัว แล้วก็จะย่างไป
ใช่แล้ว
ขัวเนาะ ไปขัวหรือว่าสะพาน อันนี้ก็จะเป็นทางย่างเป็นอุโมงค์ ที่ว่าเขาเจ้าเฮ็ด ไว้ ย่างไปทางพระธาตุ อีก แห่งหนึ่งเนาะ เขาเจ้าก็เขาเจ้าก็จะปลูกดอกไม้ ปลูกต้นไม้ปลูกดอกไม้ขึ้น เพื่อให้มันให้มันให้มันย้อนลงมาแล้วก็เบิ่งเป็นแบบธรรมชาติ อันนี้จะเป็นปราสาทเต่า จะย่างมาเบิ่งแค่นี้เนาะบ่มีหยังหลาย ก็จะเห็นแค่ พระธาตุและก็วัด วัดวาอาราม ก็บ่มีหยังหลายแหละเท่านี้เนาะ คิดว่าบ่มีหยังละ ก็จะเป็นศาลา ศาลาพระ อันนี้ก็จะเป็นพระธาตุ ก็มีแต่เท่านี้ล่ะ บ่มีหยัง มีพระธาตุแล้วก็ สิมมาแล้วก็ เจดีย์ แค่นี้แล้วเนาะ